นี่เพื่อนๆเคยเห็น จักรยานยนต์รถจักรไอน้ำไหมครับเพื่อนๆนี่ดูโคตรเท่ ดู ไว้เป็นแนวทางนะครับการแต่งได้เลยนะเพื่อนดูโอ้โห โอ้โห ขี่ไปไหนนี่เฟี้ยวแน่นอนเพื่อนดู นะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์คลิปเต็มไว้ให้นะครับ โอ้โห โอ้โห มีการทิ้งเศษอะไรแล้วนะ ไอตัวถ่านนะครับ โอ้โหดู ไอนงไอน้ำพุ่งอย่างเฟี้ยวเลยครับ ไม่รู้ว่ามีบ้านเราทำกันหรือเปล่าครับเครื่องยนต์แบบนี้ โอ้โห ไว้เป็นแนวทางได้เพื่อนดู อ๋อโคตรเฟี้ยว โอ้โหโคตรเท่เลยเพื่อนดู เฮ้ย อืม หนึ่งในโลกหรือเปล่าเพื่อนๆแบบนี้โคตรเท่